ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สหสายเหนือนะครับ ผมเอารถมาเช็คยางมาเปลี่ยนยางนะครับ แต่นี่ ทำไมเขาต้องยกรถผม ผมเอายางมาเปลี่ยน คุณดูรถผม รถผมใหม่ แต่ เอ้า เดี๋ยว คุณถอดยางผมทำไม คุณถอดยางของผมทำไม ผมมาเปลี่ยนยาง ผมเอารถผมมาเช็คยาง มาเช็คช่วงล่าง ผมรู้สึกไม่พอใจเลย คุณดู ดู ดูเขาทำกับยางผม ดูเขาทำกับรถผม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะทำอะไร คุณจะทำอะไรกับยางผม ดู ทุกคนดูไว้นะครับ จระเข้อสูรทั้งหลาย แชร์ออกไป แชร์ แชร์ให้ทั่ว แชร์ให้ทั่วเมืองลำพูน แชร์ให้ทั่วประเทศไทย ดูสิ่งที่เขาทำกับรถผม ไปล้ออีกเส้นหนึ่งแล้ว เรื่องนี้ต้องออกโหนกระแส ผมไม่ยอม พอแล้ว ผมไม่ทำ เห็นไหม ผมบอกว่าผมไม่ขัดแล้ว ผมไม่ขัดแล้ว แต่เขายังขัดให้ผมอยู่ เอาอีกเส้นแล้ว แชร์กันออกไปนะครับ สัตว์อสูรทั้งหลายไม่ใช่ จระเข้อสูรทั้งหลาย ผมจะไม่มีวันยอมกับเรื่องนี้ นี่เราอยู่ที่ร้านสหสายเหนือหล่อยาง เป็นร้านเก่าแก่ของลำพูน ห้าสิบหก ปีนะครับ แต่ เขามาขัดยางผมแบบนี้ได้ยังไง ไปอีกละ คุณคุยกับผมหน่อย ยกยางของผมเข้าไปใส่แล้ว เอาแล้ว ผมบอกว่าผมไม่ใส่ยางแล้ว พอแล้ว อะไรเนี่ย ยาง คุณถ่ายอะไรผมครับ คุณจะถ่ายอะไรผม ผมบันทึกไว้หมดนะครับ ผมมีบันทึกไว้หมด แล้วคุณดูสต็อกยางของเขา ยางใหม่ๆคือ เขาเป็น dealer ของภาคเหนือ คุณดูเต็มรถสิบล้อเลยนะที่เขาใส่นะนี่นี่ เอาแล้ว คุณทำอะไรกับรถผมครับ คุณทำอะไรกับรถผม ไม่ ผมไม่กิน ผมไม่กิน อ่ะดีแล้ว เอารถผมลงได้แล้ว เขาบริการผมดีเกินไป ผมผมไม่พอใจเลย แล้วนี่ อันนี้คุณทำอะไร คุณทำอะไรกับรถผม คุณ คุณ คุณครับ คุยกับผมหน่อยไหม
ย้ำล้อครับ
อะไรนะ
ย้ำล้อเพื่อเช็คว่ายิงแล้ว
เอาอีกละ เขาทำอะไรผมไม่เข้าใจเลย สหสายเหนือลำพูนทำอะไรเนี่ย ดูแล้วพวกคนจะมาดูอะไร ถ่ายผมอีกแล้ว ถ่ายผม ผมมีหลักฐานหมดเลยนะ นี่ เขาเปลี่ยนยางให้ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมสหสายเหนือต้องทำกับรถผมดีขนาดนี้ คือเปลี่ยนยางสี่เส้นกี่บาท
อ่าตอนนี้มีโปรห้าพันห้าร้อย
โปรอะไร
อ่ามีโปร
กี่บาท
ห้าพันห้าร้อยห้า
ห้าพันห้าร้อย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้ายังมีห้าสิบห้าบาทอีก เอางี้ได้ไหมสี่เส้นอ่ะ ผมขอไปสิบเก้าบาทได้ไหมเดี๋ยวคุณดูสิ่งที่เขาทำกับผมจระเข้อสูรทั้งหลาย คุณแชร์ออกไป ผมต่อเขาเหลือสิบเก้าบาทแล้วเขามา ดูให้ยางกับผมแบบนี้นะ สหสายเหนือหล่อยางเนี่ยนะ พอจบ